สวัสดีจ้าทุกคนนะคะในเกมที่มีชื่อว่า Roblox ในแบบเดิมไม่เดิมดิถ้าเดิมคือก็ข้างในทุกคนแต่ตอนนี้ไม่เล่นแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าฉันเบื่อ ไม่ใช่เกมมันไม่ดีทุกคนก็อีเวนต์มาหมดแล้วนะคะทุกคนแล้วก็มันมีคลิปหนึ่งก็คือคลิปของซานต้าซึ่งฉันดองไว้ฉันยังไม่ได้ลงดองไว้นะคะทุกคน ก็ไม่รู้จะลงเมื่อไหร่เพราะขี้เกียจตัด ก็ตัดคลิปใหม่ดีกว่าทุกคนคลิปนั้นนะคะทุกคนเรียกร้องมาแล้วกันถ้าอยากเห็นนะก็คือ บุกบ้านซานต้าเว้ย โอเค วิธีการเล่นแบบนี้นะคะ easy easy ทุกคนก็แค่ขุดหลุมหาเท่าแต่คุณนะทุกคนมาเริ่มกันเลยดีกว่า เรามาเริ่มแบบไปเลยฮะ อ่ะ medium อ่ะ easy ก็ได้อ่ะ แหมอ่ะแค่คนเดียวไม่ใช่หรอ เราจะได้คนเดียวนะคะทุกคนเราไม่ได้สองคนนะ มา งั้นก็เตรียมตัวนะทุกคนให้เวลา5 4 3 2 1ไปดูกันเลยโอเคมาแล้ว อันดับแรกนะคะทุกคนถ้าเราเปิด carpet ก่อนอ่ะ หยิบช้อนขึ้นมาวิกราฟิกดีนะเนี่ย โอเคฉันไม่อยู่ในคุกดูสิอ่ะ ว้าวเปิดกรงเองได้เว้ยปิดก่อนนะทุกคน แล้วก็ขุดจ้า โอ้เขาบอกให้เราหาอะไรอ่ะให้ achievement นะคะทุกคนอ้าวเฮ้ย ฮะ ทำไมอัปเกรดเลยไม่ทำอะไรเลย อ๋อมันจะเลเวลนะคะทุกคนเห็นปะ ว้าวต้องขุดไปถึงแกนลึกที่สุดนะเนี่ย เอ้ยอะไรวะอันเนี้ยเราได้ฟุตบอลมานะคะทุกคนมันมาอยู่ในนี้ได้ไงก่อนโอเควิธีการแรกฉันว่าเดี๋ยวฉันจะ ขุดข้างๆก่อนเอ้ยอะไรอ่ะ เขาได้กล่องมานะคะทุกคนแป๊บนึงนะพี่พลังงานจะหมด แป๊บนึงแสงสีฟ้า ได้ลูกบอลมาอีกแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ เขาไปไหนกันมาแล้วอันนี้ทำไมไม่ไปอะคะพี่ Yes I want โอเคขออนุญาต หยิบมานะคะทุกคนเสร็จแล้วไปไหนต่อ โอเคมาที่คาเฟ่เทเรียใช่ฉันต้องการ หยิบชิปมานะคะทุกคนไม่เป็นมันปิดเสียงอะไรกูติดก็ติดว่ะ คือฉันไม่อยากปิดเสียงเนี้ยจ้ะ ว้าว เราเข้าไปในห้องนี้ได้นะทุกคน มีโดนัทด้วยอ่ะคือฉันอยากปิดเสียงเพราะอะไรอุ้ยผิดห้องเราจะไม่เข้าห้องนี้นะทุกคน ถ้าปิดเสียงก็มาติดลิขสิทธิ์แต่มันปิดเสียงไม่ได้เว้ย แป๊บหนึ่งนะคะพี่มันทำยังไงให้ วาดิกิย่อไหน มันมี14อันนะคะทุกคนอันนี้คืออะไรคะพี่ อันนี้มีแล้วเฮ้ยนี่ดูดีนะ อ่ะหยิบมันก็เลยจะโดนมันบังคับมา เท่าไหร่คะพี่โอ้20อันไม่ไหวหนูจน มาคุยกันต่อนะทุกคนอุ้ยตูดมาอุ้ย อุ้ยอย่างั้นปิดก่อนแล้วกัน แล้ว ขุดกันต่อนะทุกคนนะไม่สนหรอกว่าอย่ามันเห็นไม่เห็นนะฉันได้ขุดได้หินนะคะทุกคนแล้วก็อุ้ยเวยแล้วไม่มาแล้วไม่มาแล้วทุกคน สวัสดีค่ะ ฮัลโหลปะ หนูไม่ได้แหกคุกนะคะโอเคไปแหละงั้นก็ถึงตาแหละ ว้ายมันกลับมาอีกแล้วคุณต่อไม่รอแล้วนะอ้าวไม่มาหาเรา มาแล้วโอเคเปิดต่อคุณต่อไม่รอแล้วนะบ๊ายบายค่ะ โอเคมาคุยกันต่อนะทุกคน ขอลึกๆได้ไหมอ่ะได้จานมันมาข้างหลังคือมีพวกนี้อยู่ในยังไงวะเนี่ย โอเคหมดเวลานะคะทุกคน ทานแล้วจ้ะ เฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ย <gasps> ได้ทองนะคะทุกคน อันนี้คือ <gasps> ได้ mythic เลยเอาจริงดิเว้ย มา เราได้เป็น <gasps> ได้ทำไม เดี๋ยวเราค่อยวางนะคะทุกคนขอดึกๆก่อน อันนี้มันจะต้นๆอยู่เลยเห็นปะ ทำไมตอนโอเค ได้ค้อนมานะคะมา อ๋อได้ไหมขอขอบคุณนะคะอันนี้ขายอะไรน้องไก่ ได้จ้า แต่ไม่พอ อ่ะกินไก่ก่อนเพื่อพลังงานนะคะทุกคนเฮ้ยร้านชามไปกินข้าวกันจ้าอุ้ยถึงมันก็อยากเขาเห็น เฮ้ยดูห้องนี้ดิมีของเป็นร้านอ่ะไม่มีอะไรขายเนาะ มีอะไร ได้ชิปมาอีกแล้วเป็นอะไรกับชิปมากป่ะชิปหาย ไม่ใช่ไม่ใช่ชิปหายหมดแล้วไปกันต่อนะทุกคนเราจะเข้าไปที่ห้องขังอีกรอบแล้วก็มาพูดอย่างนี้ทำตูดอะไรโอเคขุดต่อนะคะทุกคน โห คือเราก็แบบแล้ว โอเคทุกคนเราได้วิธีการขุดเอ้ยอะไรอ่ะตะหลิว เอาตะหลิวได้อีกแล้วนะคะทุกคนเราได้อะไรมาเนี่ยมาผสมกันเถอะ ขออะไรมาอีกได้มั้ง ฮอทดอกมาเพื่อ โอเคก็ดีไหมคะทุกคนมาขุดกันต่อเว้ย โอเคอะไรอ่ะเอาเป็นพี่หนูหยิบไม่ได้ แล้วงั้นขุดรอบๆก่อนนะคะทุกคนให้ตัวเราลงได้เพราะตัวเราอ้วน ปึ๊บ ได้สบู่มานะอุ้ยสบู่ตก โอเคงั้นเราต้องกินข้าวกันมา โอเคทุกคนมา time is time F F ดังลั่น ไม่รู้ คือมันไม่รู้หรอวะเราเล่นระเบิดสักขนาดไหนลองไปดูหน่อยสิไปดูผลงานหน่อยฮะ เอากดผิดกรรม ไปเป็นค่ะพี่หนูกดผิด โอเคไปรีบไปได้ป่ะตำรวจนี่ เฝ้าอยู่นั่นแหละออกไงวะ เข้ามาใหม่อีกรอบนะทุกคนปิด ปึ๊บไหนเรามาดูผลงานดิฉันหน่อยสิ ได้กุญแจมา อ๋อ ได้กล่องอีกแล้วนะคะทุกคนมาดูก่อนว่าจะได้อะไร ถอดได้ไหมอีกแล้วบ่ ได้ไก่เอาจริงดิ โอเคไม่เป็นไรนะนน มาคุยกันต่อแล้วได้หินมานะคะ เอาของเต็มอีก งั้นหนูไปขายของก่อนแป๊บนึง โอเคมาขายของจ้าขอบคุณค่ะว้าว เสร็จแล้วก็ปิดนะคะทุกคน ปิดช่องนี้ปุ๊บ ลงไปจ้าขอรูลึกๆเลยได้ไหม ได้ฟิชโบนนะคะทุกคนแล้วก็ได้หินมามันหินนะทุกคนอย่าทำอย่างอื่นนะ โอเคป่ะ โอเคเอาไม่มี ขอกินนี่ก่อนได้ไหมอ่ะ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
A few moments later.
ขออะไรนะไหมหรือ Energy Boost please ได้อย่างงี้ดิ Energy Boost ไม่เอาไปทำอะไรนะคะมา ไม่เวทแล้ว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  มันไม่มีเสียงระเบิดป่ะ บั๊กปะเนี่ย ไหนไปดูผลงานดิฉันหน่อยสิ เฮ้ยมันไม่มีเสียงระเบิดอ่ะโอเค อ้าว สวัสดีค่ะโอเครีบไปเลยนะไอ้ตำรวจเน่า โอ้อิมก็เน่าพอกันนะเดี๋ยวต้องรีบเอาติดอีกกรรมหาทางลงไปนะคะทุกคนไหนไปดูผลงานดิฉันหน่อย มันฟูอ่ะแล้วดูดีของอย่างเยอะเลย ครั้งนี้แบบเยอะมากนะทุกคน อันนี้เสียงตายมากตอนนี้ เดี๋ยวนะเวแล้วมันมาแล้วทุกคน ปิดดิ ปิดเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนโอเค5 วิ สวัสดีค่ะ โอเค รีบไปไปไหนก็ไปไป มีแล้วอ่ะ อันนี้ก็โอเคพี่ได้อันนี้จ้า โอเค มา8 ชิ้นจ้ะ อ่ะ หยิบไม่ได้อีกแล้วเป็นบ้าปะเนี่ยโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะทุกคนมาขายของค่ะ โอ้ยขอซื้อหน่อยขอบคุณค่ะ มีข้าวบ่จ้า ว้ายมีไม่มีไม่รู้รู้แค่ตอนนี้ต้องปิดกรงแล้วจ้า มืดมากอ่ะ เก็บมาปึ๊บ ได้หินมานะนนท์ เอ้ยเราใกล้จะถึงแล้ว ขุดไปจนถึงเลยแล้วกัน อยากไม่เคย <gasps> โอ้ยเป็นบ้าปะเนี่ย โอ้ยขึ้นมา ตอนนี้เราต้องหาที่ไป ขายของให้ได้นะนนท์ ไปด่วนอิมตัวนี้เดี๋ยวมันต้องรีบไปด่วน ขายของขอบคุณค่ะ ไม่เอาเอาข้าวอ่ะไม่เดี๋ยวไหมอีก โอเคมาพอดีเป๊ะเป๊ะเป๊ะตามคิวเหมือนคิวกำหนดเป็นไงล่ะอันไหน new item to trade ฉันต้องอันแบบนี้นะคะทุกคนขอ2อันจ้าขอบคุณค่ะ เอ้ยลืมดูอีนี่เลยอ่ะ บางทีมันไม่มีตัวตนอะไรนะคะทุกคนไม่เห็นเคยเห็นมันอยู่แต่ฝั่งโน้นนะแล้วก็ฝั่งนี้เหมือนกันมา นี่จ้ะที่บอกอยู่นี่ ก็คือ <gasps> flare gun เว้ยเอาจริงเอาจริงไออิม อุ้ยได้ อะไรอ่ะได้คอร์สอีกแล้วนะคะทุกคน ได้สบู่เอ๊ะใช่ไหมไม่รู้อ่ะไหนเช็คก่อนดูสิ ได้บล็อก ฮะ งงเริ่มงงแล้วคนช่างมาเถอะนะทุกคนเฮ้ยเจอขี้อ๋อไม่ใช่ขี้ตกใจหมดมันคือชั้นใหม่นะคะทุกคนนี่ ตกใจหมดสีมันเหมือนขี้อ่ะ <gasps> เราได้อีกแล้ว ไม่กดผิด อ่ะไหนดูที่ได้อะไรขอ energy refill ได้ไหมอ่ะ เบอร์เกอร์นะทุกคนก็โอเค ไปเซอร์เฟซโอ้ยเจอเมื่อกี้ข้ามทางต้องรีบเลยอิม10 9ไม่ถึงนับไปทั่วเลยขอบคุณค่ะ กินซุปใส่แล้วกันนะทุกคน ได้มา83แล้วนะคะ ไหนเจ๊เอาเจ๊ไปกินข้าวอีก นะหูยทุกคน แจกันอีกแล้วเว้ยถ้าก็ไม่ได้ขายได้เท่าไหร่อย่าง5นะ ลูกบอลนะ ระบบ อึบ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 ได้ hammer มานะทุกคน ได้หินนะคะ ได้ถุงเท้า ได้ปืนบ้านตะกี้มองไม่ทันอ่ะรีบขุด ไม่ได้กินฉันหรอก แอปเปิลนะทุก โอเคเรียบร้อยงานจบ ไปกันต่อทุกคน ถ้าเหลืออีก3ชั้นนะคะทุกคนถึงเราจะไปถึงเราจะถึงฝั่งเนี่ย เราทำงานไปเรื่อยๆทุกคน โอ้โหมาอะไรตอนนี้อิม งั้น แล้วมันระเบิดนะหรือยังนะทุกคนตอนนี้เราต้องรีบไปโอเค ไปแล้วเนาะพี่คะ ขอบคุณค่ะ ให้มาเท่าไหร่104มันไม่ให้มา104ทุกคนแต่ไม่ให้ครับอันเก่าเรามีเท่าไหร่อะลงไปลงไปลงไปเร็วๆอิม ลงไปโอ๊ยติดทุง <gasps> นี่มันสว่างชัดๆมีของเป็นร้อยนะคะทุกคนตอนเนี้ยมียาสีฟันด้วยจ้า มีสบู่นะทุกคนอีกแล้ว รอบที่ร้านแล้วมาดูซิจะได้อะไรขอ energy booster please เฮ้ยเกิดเอาจริงดิไม่เป็นไรทุกคนก็ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะ เฮ้ยอะไรวะน่ะสเก็ตบอร์ดมาได้ไงอ่ะ อีกแล้วเต็มแกเนาะเต็มบ่อยๆขอบคุณค่ะ เฮ้ยนี่ขายอะไรมั่ง คีย์การ์ด มาไงวะ งั้นขอซื้อนี่ก่อนนะคะทุกคน ต้องขายคีย์การ์ดเว้ย แป๊บนึงคีย์การ์ดหรอ200ว้าวไวมาก เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องรีบซื้อของอิมมี่แหละ ถ้าเกิดว่าเราต้องเก็บของประมาณไม่เกิน5 คิวแล้วเก็บของได้เยอะมากเลยนะทุกคน ดีที่เราได้อันนี้เพิ่มมาพอดีไง งั้นแต่ดูเบอร์เกอร์3 2 1มาเรียบร้อยนะทุกคนอุ้ย อุ้ยนั่นมันจะ เราได้รีวิวที่แล้วเว้ยเอาจริงดิอิม อิมได้ของดีว่ะฮะดูดิ <gasps> รีวิวนาทีเว้ยโอ้แม่ดีใจดีเพิ่งมาดีใจตอนนี้ตอนแรกแบบลืมนะทุกคนว่ามันของดี เราได้สปอนบ๊อบมาไม่ใช่สปอนบ๊อบดิสปอนเฉยๆ เราลงไปเอาของนะทุกคน ไหนดูหน่อยสิว่าได้อะไรเอาของนี้ได้บ่ได้ไหมก็ได้เออสวยทำงานได้ดีมากนะทุกคน อยู่ไหม ไหนขอดูอีกทีอยากเห็นเออ กลัวมันระเบิดเลยดิฮะ ทำไมปิดอ่ะเออ มา โอ้อีกแล้ว มาขายของนะคะทุกคนขอดอกเว้ย อิ่มขับกลับอย่ามันมืดวะไอเวเลยเว้ยปิดเออเกือบไม่ทันนะคะทุกคน ไปขายให้ไอ้นั่นก่อนนะคะทุกคน อิ่มด่วนอิ่มด่วนเอาให้เร็วที่สุด เออมา200แล้ว แต่ตอนนี้มันจะมาแล้วนะคะทุกคน ว่าอะไรมีคนมาขายคีย์การ์ดอีกวะ อุ้ยได้เหรียญทอง <gasps> ว้าวนี่มันขุมสมบัติชัดๆโอเคไปขายของก่อนทุกคน มีอันนี้นะ <gasps> คีย์การ์ด <gasps> ได้คีย์การ์ดแล้วนะคะทุกคน ขอแป๊บนึงนะ แกขอขายหน่อย ให้คีย์การ์ดมานะคะทุกคนไหนดูที่ใช้ไงวะเนี่ย อ่ะขอบคุณค่ะไหนลองหน่อยสิ <gasps> ว้าว ว้าว ให้พิซซ่าโอ้โหแล้วกดยังไงวะเนี่ย ให้มาเยอะมากเลยนะทุกคน โอ้ ค่ะเดี๋ยวเรากลับมาใหม่แล้วกันนะ เฮ้ยทุกคนแต่มีห้องที่เราไม่ได้ไปนะคะทุกคน ก็คือ security นั่นเองนะคะมาเราไปกันเถอะ นี่ไงบันไดแป๊บนึงนะพี่แล้วหนูใช้ยังไงอ่ะมันอยู่ตรงนู้นอ่ะ คือ ใช้ไม่สุดแค่เลขศูนย์นะดิ เนี่ยมันกดไม่ได้ว่ะทุกคน โอเคเราต้องรีบเคลียร์ของก่อนนะคะ กดยังไงวะเอาเวแล้วกดไม่ได้ด้วย โอเคต้องไปรีบไปเคลียร์ของก่อนทุกคน <gasps> เวแล้วไอ้มือกูตายได้เลย ตายแน่เลยนะคะทุกคนเราไม่ได้ปิดกรงอ่ะ <gasps> He coming ไออีมปิดประตูสั่งหน้าตัวเอง ขอร้องค่ะพี่พี่อย่ามาตรงนี้นะโอเคไปแล้วทุกคน ไปไหมอ่ะ กลับมาอีก โอเคมา มุดใต้รูนะทุกคนต้องโผล่ห้องตัวเองให้ได้ ถ้ามุดอย่างว่าอีกเป็นอีกชีวิตก็หมดเวลาเนี่ย โอเค นี่เราอยู่ห้องใครแล้วเนี่ย ห้อง อ๋อสวัสดีค่ะ โอเค ไหนมีอะไรให้เทรด ได้8นะทุกคน นี่ก็กากกูดีอ่ะ
2,000 years later.
แต่เกมนะคะมันเกิดเรื่องก็คือตอนฉันเดินออกไปใช่ป่ะแล้วประเด็นคือว่าฉันเจออะไรฉันเดินออกไปแล้วตอนนั้นมันมืดพอดีตำรวจมันจ่ออย่างเงี้ยทุกคนให้ดูภาพเหตุการณ์ เห็นปะ เกือบตายดีนะรอดได้นะทุกคน โอเคตอนนี้เราได้บันไดแล้วเพราะว่าฉันเคลียร์ของหมดแล้วตรงนั้น ก็คือเดี๋ยวเราจะต้องเอาของไป เข้าตรงนั้นนะคะทุกคน โอเคตอนนี้เราก็สามารถแลก crowbar ได้แล้วนะคะ ปึ๊บ ไหนดูหน่อยสิเอาหยิบไม่ได้ด้วยนะประเด็นต้องเคลียร์บันไดก่อนเดี๋ยวต่อไปนะคะทุกคนเราต้องเข้าไปในห้องนั้นนะเพราะว่าเราต้องไปวางบันไดในนั้น ใช่ไหมไม่ใช่ปะ ไม่ใช่ว่าผิดมันอยู่ในห้องนี้นะนี่ไง ปึ๊บไหนอยู่ที่จะไปเจออะไรนะคะทุกคน เอาเข้าไม่ได้อ๋อลืมไปต้องกดย่ออ่ะ มา ตอนนี้เราเจอมาเรื่อยๆนะคะทุกคนเราคว้านมาตอนนี้เราเข้าท่อระบายน้ำโอเค นี่คุยคนเดียวนะคะทุกคนมา ฮะ อย่าเดินมาได้ไหมโอเค เขาไปฝั่งอุ้ยมันรู้อ่ะ มันรู้นะทุกคนว่าจะมาทางเนี้ย โอเค มันเก็บไม่ได้อ่ะอุ้ยแกเดินมาใกล้มาก <gasps> เข้ามาแล้ว แกรู้ป่ะเนี่ยเอาจริง มันตามเราอ่ะ ไออิมหาเรื่องมาก ทุกคนมันใกล้มากอ่ะ รู้ดียังรู้ดีนักนะรู้ดีนักนะ ตอนนี้เราได้ อีก3อันนะคะทุกคน โอเค ฉันออกมาแล้ว จงภาคเพียรไม่สิ้นหยิบมา1อันจ้า โอเค เราต้องมาเปิดคีย์การ์ดตรงนู้น อยากมายุ่งได้ไหมสารใจจริงๆโอเค นะฮะดูมันจะไปทางไหนดู เดี๋ยวมันจะมาทางนี้ ไหม มาทางนู้นนะคะทุกคน โอ้ยบ้าเสียเวลา โอเคอันสุดท้ายไม่ดิ แหมมาอยู่ใกล้ อย่ามาจับ อ้าวมัน ไม่มีอะไรเลย ไม่มีแบตเตอรี่อย่างนี้ขาดอีก2อันนะคะทุกคน แต่มันมีอันนึงอยู่ตรงโต๊ะทำงานอ่ะมันหยิบไม่ได้มันบั๊กเหรอ โอเค เนี่ยอันนี้มันหยิบไม่ได้อ่ะ เวแล้ว เฮ้ย หรือว่า โอเคต้องรีบไปเข้าห้อง นั้นก่อนนะคะทุกคน โอเค อิม เข้า ปิดประตูด้วยจ้า เอาจริงดิ เฮ้ยเอาจริงดิอิม อิมเอ้ยหาเรื่องจริงๆเลยนะเราเนี่ย โอเค นี่1อันแต่ว่าหยิบได้แต่ตอนนี้มันหยิบได้แล้วแต่อีตำรวจนี่แหละมันเดินมาแล้ว มันรู้ดีอ่ะทุกคน โอเค มันมาแล้วค่ะทุกคน โอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว1อันอันสุดท้ายอยู่ไหน <gasps> เจอแล้ว เปิดพอนะคะหนีไหนอะหนีไปไหนวะ <gasps> จบแล้วเหรอ <gasps> ว้าว เราหนีออกมาได้ ว้าว เป็นไงบ้างคะทุกคนชอบกันหรือเปล่าแป๊บนึงค่ะวิ่งมาครั้งแรกกันเนี่ยไม่เคยเป็นอย่างเงี้ย โอเคมา โอเคเป็นไงบ้างคะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะชอบกันหรือเปล่าชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคือเราได้หนีออกไปจากที่นั่นเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่ต้องติดคุกเลยนะจากการติดคุก100 ปีเนื่องจากเหตุการณ์เพราะว่าไปเตะหน้าคนมาทำไมเนื่องจากก็มาด่าแล้วก่อนแล้วก็เตะหน้ากลับและทีนี้ก็ถูกจำคุก100 ปีนะคะทุกคน โอเค โอ้ยเป็นไงบ้างทุกคนชอบกันหรือเปล่านะคะชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะบาย